ฟรีค่ะ รับเลยค่ะ ขอบคุณพี่ด้วย สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้โห คุณตำรวจเอากล้วยมาเสิร์ฟอะครับ
ขอบคุณครับ ผมชอบกินกล้วยอยู่พอดี
ตำรวจเอากล้วยมาเสิร์ฟให้พระราชาหรือเปล่า
ขอกล้วยหน่อยครับ
ครับผม
มันไม่ใช่กล้วยมันคือเครื่องบิน
อาหารมาแล้วค่ะ อ้าว มันเป็นเครื่องบิน อ๋อ มันแสดงว่ามันไม่ใช่ตำรวจ มันเป็นนักบิน มันถือเครื่องบินน่ะ
เจอใช่ดูหมวกสิ
<laughs> ไหนดูใหม่
ไหนดู
เดี๋ยววันนี้ดีไซน์จะไปเที่ยวกับพี่เกลลี่ใช่ไหม
วันนี้ได้ดี เย้เย้เย้
<laughs>
เย้เย้เย้
ไม่เคยกิน
สวัสดีค่ะดีไซน์นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลย Happy Meal
หนูเอาไหนคะ อันนี้เหรอ บอกพี่ ถามพี่ว่ามีหรือเปล่า เอาชุด Happy Meal ค่ะ เดือนสิงหาคมที่ร้านแมคโดนัลล์นะคะ ทุกเสาร์อาทิตย์เขาจะแจกไอศครีมให้น้องๆที่อายุต่ำกว่า 12 ปีฟรีค่ะ รับเลยค่ะ ขอบคุณพี่ด้วย งงงขอบคุณค่ะ ยังสั่งต่อค่ะ ยังไม่เสร็จ ตกลงจะซื้อเพิ่มไหมคะ มินเนี่ยน เอาเพิ่มอีกตัวไหมคะ เพิ่มค่ะ บอกพี่ค่ะ
ยังไม่ทันสั่งเลย
ฝากไอติมที่พ่อก่อนค่ะ เขาแจกฟรีค่ะ ไอติมมาค่ะ
งง
ไปค่ะ ไปล้วงมินเนี่ยนต่อค่ะ โอเค ได้มาแล้ว2ตัวอะ สั่งอาหารต่อก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้มินเนี่ยนตัวไหนบ้าง โอเคไหม
แกะนี้ก่อน
แกะดูซิจะได้มินเนี่ยนตัวไหนบ้างเอ่ย จะได้ตัวที่อยากได้ไหม
ตัวไหนก็ได้
หนึ่ง หนึ่งสอง
ได้ตัวราชนี
ราชินีที่ไหน
ราชินีราชานี ไหน
ราชินีที่ไหนลูก
แกะออกมาดูซิราชา
รา
แกะมาดูหน่อยค่ะ
อยากได้อยู่พอดี
ไหน อ๋อ ใช่แล้วไหนขอดูหน่อย
ที่หนูเลือกอ่ะ
ราชาใช่ไหม
ราชา
อีกตัวหนึ่งจะได้ตัวไหนเอ่ย
ดวงโคตรดี
ดวงดีมากเลย ดีไซน์อยากได้ตัวนี้พอดีเลยใช่ไหม
หนึ่งงั้นเอามาเลยเอาว้าวได้อะไร
ตำรวจ
เฮ้ย โชคดีได้ไม่ซ้ำ
เย่อยากได้ อยากโชคดีมาก
ไหน สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้โห คุณตำรวจเอากล้วยมาเสิร์ฟอะครับ
ขอบคุณครับ ผมชอบกินกล้วยอยู่พอดี
ตำรวจเอากล้วยมาเสิร์ฟให้พระราชาหรือเปล่า
ขอกล้วยหน่อยครับ
ครับผม
มันไม่ใช่กล้วยมันคือเครื่องบิน
อาหารมาแล้วค่ะอ้าว มันเป็นเครื่องบิน อ๋อ มันแสดงว่ามันไม่ใช่ตำรวจ มันเป็นนักบิน มันถือเครื่องบินน่ะ
เจอใช่ดูหมวกสิ
<laughs> ไหนดูใหม่
ไหนดู
ด้วย
เดี๋ยวพ่อดูหน่อย
มันเป็นนักบินไม่ใช่ตำรวจ
นักบิน
<laughs> อาหารมาแล้วค่ะ
นักบินกล้วยหอม
กินก่อนไหม
ไม่ใช่กล้วยมันคือนะมันคือเครื่องบิน
นี่ดีไซน์ของแม่เป็น โจ๊กไข่ข้น ว้าว นี่ดีไซน์สนใจไหม
ผมอยากขึ้นเครื่องบินกับคุณครับ
อุ่นๆร้อนๆอ่ะของดีไซน์อะคะ ของดีไซน์อันนี้ค่ะ ของดีไซน์เป็น
ดูมันขึ้นเครื่องบิน
แฮปปี้มิล
เย่
อ่ะกินกันดีกว่า มาครบแล้ว เดี๋ยววันนี้ดีไซน์จะไปเที่ยวกับพี่เกลลี่ใช่ไหม
โอ้ว้า วันนี้ได้เย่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 
<laughs>
เย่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 
ไม่เคยกิน
เคยกินแต่มันอร่อยมากให้กินก่อนเลย
ดีไซน์ชอบกินแอปเปิลของแมคโดนัลล์นะคะทุกคน
ชอบกินมาก
ชอบมาก คือแม่ซื้อของที่อื่นมาให้กิน เขาก็บอกว่าไม่อร่อยเหมือน ไม่เข้าใจเหมือนกัน เขาบอกว่ามันไม่อร่อย เขาบอกว่าของแมคโดนัลล์อร่อย
อร่อยมาก
จริงเหรอ แม่ชิมรสชาติมันก็เหมือนกันอะ
ไม่เหมือน
<laughs> เขาชอบกินมาก เขามีการบอกว่าขายแอปเปิลแยกไหม เขาจะขอซื้อแอปเปิลอย่างเดียว
ใช่
<laughs> อือหืออ่ะวันนี้นัดพี่เกลลี่ไปเที่ยวที่ไหนนะ
หมู่บ้านไดโนเสาร์
เย่ไปเดี๋ยวรอชมคลิปนะคะ ดีไซน์จะไปเที่ยวหมู่บ้านลึกลับเมืองไดโนเสาร์กับพี่เกลลี่นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย